ใน ที่มี
67 ขอ นางจารุณี ขุนแก้ว
เข้าร่วมประชันโฉมในการประกวดที่
ผู้ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
กับสมาพันธ์ SME จังหวัดยะลา
เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
กลับครับ สัดส่วนบันทึกภาพสาวงามนะครับเพื่อที่
ค่ะ สัดส่วน
26 และ 36 ครับ
แต่ละคนนะคะก็แต่
12 25 3มีนี่ครับอำเภอทานโต
ดับต่อไปผู้เข้าประกวด 2 กิโลกรัมค่ะ สัดส่วน
49 กิโลกรัมครับ สัดส่วน 11 24 และดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจและก็เป็นคะแนน 9 นะครับหมายเลขดานิบง ประจำปี 2000 ธิดานิบงประจำปี 2000
2ค่ะ จุดจำหน่ายดอกไม้ของเราและส่งกำลังใจให้กับน้องๆ
เป็นเรื่องของอุทกภัยนะครับวาตภัย
ค่ะ
แต่นอกจากคณะกรรมการนะครับจะได้
รอบสุดท้ายนะคะสำหรับน้องๆ
25 รางวัลขวัญใจสื่อมวลชนครับ นี่คือรางวัลแรกนะครับของการ
ค่ะก็ได้
และรางวัลขวัญใจ 22 ครับนางสาวกนกรัตน์
ค่ะหมายเลข 22
เข้าสู่รอบตัดสินในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับช่วงนี้ให้ทาง สื่อมวลชนครับพวงมาลัย และดอกไม้นะครับ
128,660 บาทค่ะ
เพื่อนใหม่นะครับเราได้มาทำกิจกรรมนะครับ